Number Complete File Piece of Memory นั่นเองนะครับ สินค้าชิ้นนี้นะครับ ไม่มีขายในประเทศไทยนะครับ พลังโจมตีหนึ่งแสนนะครับท่านผู้ชม แม่แพงขนาดนี้ถ้าเกิดแม่ผมได้มาดูคลิปนี้อยู่แม่ผมคงฆ่าผมแน่ๆเลยครับ <laughs> นี่นะสินะ คือประตูแห่งโชคชะตาที่เก็บความทรงจำของ astral ไว้อะมีแต่ต้องเปิดประตูบานนั้นแล้วสินะ เพราะฉะนั้นพุ่งทะยานขึ้นไป โอเคนะครับทุกท่านสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Team Directed กับผมทีมแล้วนะครับ โดยในวันนี้นะครับผมก็ได้มีโอกาสที่จะมา unboxing และรีวิวสินค้าสุด Exclusive ของ Yu-Gi-Oh! นั่นเองนะครับ ซึ่งสินค้าชิ้นนี้นะครับไม่มีขายในประเทศไทยนั่นเองนะครับ ซึ่งสินค้าตัวนี้ก็คือ Number Complete File Piece of Memory นั่นเองนะครับ เรียกได้ว่าตอนแรกที่มันส่งมาที่บ้านผมเนี่ย ผมนึกว่าระเบิดนะเนี่ยครับ ซึ่งอย่างที่ผมได้บอกไปนะครับว่าสินค้าชิ้นนี้นะครับไม่มีขายในประเทศไทยนะครับ ถ้าจะสั่งต้อง pre-order จากประเทศญี่ปุ่นเท่านั้นนั่นเองนะครับ ซึ่งพูดง่ายๆคือต้องฝากคนที่อยู่ญี่ปุ่นนั้นช่วยกดให้เองนะครับ ซึ่งผมก็ฝากให้ connection ของผมนั้นช่วยกดมาให้ผมนั่นเองนะครับ ซึ่งสินค้าตัวนี้ครับต้องสั่งผ่านเว็บของประเทศญี่ปุ่นเท่านั้นนั่นเองนะครับ โดยต้องมีที่อยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นด้วยแถม หนึ่ง ไอ ดี นะครับสามารถสั่งได้ สาม ชิ้นนะครับ แต่แต่นะครับ ถ้าสมมติว่ามี ไอ ดี อื่นส่งมาในที่อยู่เดียวกันนะครับออเดอร์ทั้งหมดเกี่ยวกับเจ้าหนี้จะถูก cancel ทันทีนั่นเองนะครับ ก็คือยกเลิกออเดอร์ หรือถ้าสมมติว่าใน สอง ไอ ดี เนี้ยมันโอนผ่านบัญชีธนาคารเดียวกันออเดอร์ก็ถูกยกเลิกด้วยนั่นเองครับ เรียกได้ว่าถึงจะสั่งแค่เฉพาะในประเทศญี่ปุ่นก็ยังออเดอร์ยากนั่นเองนะครับ บอกตามตรงนะครับว่าของชิ้นนี้เนี่ยถ้าเกิดใครอยากหาซื้อเนี่ยผมต้องบอกว่ายากหน่อยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ราคามันค่อนข้างสูงมากๆแล้วเนี่ยล่าสุดผมเพิ่งไปดูมามันค่อนข้างจะไปอยู่ที่ประมาณ หมื่นแปดพัน ถึง สองหมื่น บาทนั่นเองนะครับ เรียกได้ว่าราคาแพงสุดๆเลยนั่นเองนะครับ แม่แพงขนาดนี้ถ้าเกิดแม่ผมได้มาดูคลิปนี้อยู่แม่ผมคงฆ่าผมแน่ๆเลยครับ <laughs> ของชิ้นนี้นะครับมีความ Exclusive ยังไงเหรอครับ ก็ตามที่ชื่อสินค้าบอกเลยครับ มันคือ Number Complete File นั่นเองครับ ก็คือเป็น Product ที่รวบรวมการ์ด Numbers ทุกใบอยู่ใน Collection ชุดนี้นั่นเองนะครับ แถมนะครับ Collection ชุดนี้นะครับ การ์ดทุกใบนะครับเป็นระดับ Ultra Rare จำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ใบครับ ก็คือการ์ดทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ใบจะเป็นระดับ Ultra Rare ทั้งหมดเลย และแน่นอนครับว่า สิบหก ใบในนั้นนะครับจะเป็น Ultra Rare Red Version นะครับ ซึ่งจะเป็นการ์ดของพวก Over หนึ่งร้อย Numbers นะครับ และรวมถึง Chaos Number ของพวก Over หนึ่งร้อย ที่พวก Barian นั้นใช้นั่นเองนะครับ และแน่นอนครับว่าอีก สอง ใบที่เหลือนะครับก็จะเป็น promo Exclusive ที่แถมมาในชุดนี้นั่นเองนะครับที่เป็น Ultra Rare Red Version นะ ซึ่งเดี๋ยวเราค่อยพูดถึง กันต่อจากนี้นั่นเองนะครับ และสุดท้ายนะครับก็คือ Ultra Rare Blue Version อีก สาม ใบนะครับ ซึ่งเป็นตัวของ Hope Future Number นั่นเองนะครับ อ่ะ ก่อนอื่นนะครับผมขอพูดถึง promo ที่พูดถึงก่อนหน้านี้ตอนเกริ่นของ Ultra Rare Red Version นะครับ ซึ่งบล็อกบล็อกนี้นะครับ ความ Exclusive ของมันอีกอย่างหนึ่งก็คือ การมีการ์ด promo พิเศษถึง สาม ใบนะครับ ที่จะมี Exclusive เฉพาะ Collection นี้นั่นเองครับ ซึ่งเรียกได้ว่า Exclusive จริงๆนะครับ ที่ว่า Ace Card ของ Don Thousand นะครับ จะโผล่ Exclusive มาเฉพาะชุดนี้นั่นเองนะครับ เห็นอย่างนี้ว่า peak แล้วมันยังมี peak กว่านี้อีกครับ เพราะว่ามันจะมีการ์ด promo พิเศษที่ Special Reprint มานั่นเองนะครับ ซึ่งก็คือ Winning Formula Creator of Hope แล้วก็ Creator of Miracle นั่นเองครับ ที่ Reprint มาแบบ Exclusive ในเวอร์ชัน Ultra Rare ด้วยนั่นเองนะครับ กับของอย่างอื่นอีกมากมายนะครับ ที่ Exclusive ของในชุดนี้อย่างเช่นตัว Binder พิเศษนะครับ ก็คือตัวแฟ้มเก็บการ์ดที่ Exclusive เฉพาะกับชุดชุดนี้จริงๆ กับกุญแจแห่งจักรพรรดินั่นเองนะครับ ซึ่งก็เป็นกุญแจที่ยูมะมักห้อยใส่คอตลอดนั่นแหละครับ พอพูดถึงสเปคของอย่างนี้แล้ว ผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะอยาก รู้เลยใช่ไหมว่าข้างในจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามา unboxing กันเลยแล้วกันนะครับ อ่าโอเคนะครับ กลับมาเข้าสู่ช่วง unboxing กันนั่นเองนะครับ เรียกได้ว่า Product ชิ้นนี้เนี่ยมันชิ้นใหญ่จริงๆนะครับ จะเห็นได้ชัดจากกล้องของผมนั่นเองนะครับ เรียกได้ว่า ใหญ่มาก ใหญ่มากเลยนั่นเองนะครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าผมทำการแกะเป็นที่เรียบร้อยนั่นเองนะครับ แต่ว่าเรามาดูสเปคคร่าวๆของของชิ้นนี้นะครับ ก็คือเริ่มจากตัวกล่องลังของมันก่อนนั่นเองนะครับ ก็ตามที่มันเขียนเลยครับ Yu-Gi-Oh นะครับ Number Complete Five Piece of Memories นั่นเองนะครับ และแน่นอนนะว่า Product ชิ้นนี้นะครับ ด้วยความที่ว่ามันเป็นของสะสมนะครับ มันก็เลยเขียน caution ไว้อย่างนี้นะครับ ว่าสำหรับเด็กอายุ สิบห้า ขวบขึ้นไปนั่นเองนะครับ คือตอนแรกที่ผมได้มาครับ ผมคิดว่ามันแกะมา จากอย่างนี้ครับ แกะผ่านก้นอย่างเงี้ยเหมือนกับ พวกกล่องลังต่างๆครับ แต่พอลอง แกะเทปมาครับ ปรากฏว่ามันแกะผ่านด้านข้างอย่างนี้ครับ ก็นี่แหละครับ ออกมาแล้วครับกับ Number Complete Five Piece of Memories โอ้ โหเฮ้ย สวยมากครับท่านผู้ชม จะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่ามันเป็นพลาสติกเคลือบดำนะครับ เรียกได้ว่าสวยมากๆเลยครับท่านผู้ชม และนี่ครับผมพลิกใหม่ครับมันก็เขียนไว้เลยครับ Number Complete Five Piece of Memories นะครับ ด้านข้างนี่เป็น โลโก้โคนามินั่นเองนะครับ เรียกได้ว่าแบบโอ้ยสวยแล้วก็แบบผิวสัมผัสเนี่ยค่อนข้างนุ่มมากเลยนั่นเองนะครับ ตัวสันมันนะครับก็นี่เลยครับ Number Complete Five Piece of Memories นะครับ เรียกว่าสวยงามจริงๆเลยนะครับท่านผู้ชม งั้นเรามาดูตัว binder หรือแฟ้มของมันกันเลยเลยกันนะครับ นี่ครับ Number Complete Five Piece of Memories นั่นเองนะครับ โดยตัวปกนะครับก็จะเป็นประตูแห่งโชคชะตานะครับ ซึ่งเรียกได้ว่า สวยงามมากๆเลยครับท่านผู้ชม ส่วนนี้ด้านหลังนะครับก็จะเป็นลายของ Astral นั่นเองนะครับ ซึ่งเรียกได้ว่าสวยงามมากเลยครับอ๋อผมลืมพูดไปครับว่าเจ้าชุดนี้นะครับ เหตุผลที่มันชื่อว่า Piece of Memories เนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะอ้างอิงเกี่ยวกับการตามหาความทรงจำของ Astral นะครับ เกิดหลายๆคนยังจำกันได้อยู่นะครับว่า Astral นะครับต้องรวบรวม Number ให้ครบ หนึ่งร้อย ใบเพื่อเอาความทรงจำของตัวเองกลับมานั่นเองนะครับ เรามาเปิดดูข้างในกันเลยดีกว่านะครับ อ่า นี่ครับ ก็จะเป็นตัวของหน้าปกนะครับ หน้าปกแฟ้มนะครับ มีแค่ด้านเดียวนะ นี่มันจะเป็นตัวของประตูแห่งโชคชะตานั่นเองนะครับ แล้วก็พร้อมกับ wording นะครับ ซึ่งผมแปลผ่าน Google Translate ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ ผู้ที่เปิดประตูบานนี้ได้ ผู้นั้นจะได้รับพลังพิเศษที่มิอาจหยั่งถึง แต่ผู้นั้นจะต้องสูญเสียสิ่งที่สำคัญที่สุดเพื่อเป็นการตอบแทน แม่คนตัดต่อเลือก sound ได้เข้ากับ wording ของมันมากเลยนะครับ แต่ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าตัวหน้าปกของมันเนี่ยผมค่อนข้างชอบนะครับ ที่เอา reference จากตัว wording ของภาค เซออมาเนี่ยเรียกได้ว่าเจ๋งมากๆเลยครับ มาต่อไปนะครับก็คือตัวของการ์ด numbers นั่นเองนะครับ ซึ่งผมขอเริ่มจากเจ้านี่ก่อนเลยนะครับ ก็คือตัวของกุญแจแห่งจักรพรรดินั่นเองนะครับเชนี่นะครับกุญแจแห่งจักรพรรดินะครับ เรียกได้ว่าค่อนข้างแข็งนะครับ แล้วก็มีน้ำหนักพอสมควรเลย เรียกได้ว่าสวยงามมากๆเลยครับ ส่วนนี่นะครับเป็นตัวการ์ด numbers นะครับ แต่ว่าข้างในมันจะมีตัวเชือกนะครับ เอาไว้ห้อยนั่นเองครับ และที่เหลือนะครับก็จะเป็นการ์ด numbers ทั้งหมด สาม ชุดนั่นเองนะครับ texture ที่ผมสัมผัสโฟมกับตัวการ์ดเนี่ยค่อนข้างหนามากๆเลยนั่นเองนะครับ เรามาดูตัว binder หรือแฟ้มกันเลยดีกว่านะครับ เพราะผมเชื่อว่าหลายๆคนที่สนใจชุดนี้น่าจะสนใจตัวแฟ้มมากกว่านั่นเอง ซึ่งแฟ้มนะครับของเจ้า Number Complete File นะครับจะเป็นแฟ้มสี่ห่วงนั่นเองนะครับ ซึ่งห่วงก็เป็นห่วงทองที่เรียกได้ว่าสวยงามมากๆเลยครับ แต่ผมเชื่อว่าอีกส่วนหนึ่งที่ผมรู้สึกพีคและก็ค่อนข้างชอบพิเศษก็น่าจะเป็นเจ้านี่เลยครับ ตัวไส้ในของมันนั่นแหละ เดี๋ยวเรามาแกะชมกันก่อนแล้วกันนะครับอ่านี่นะครับตัวไส้แฟ้มนะครับ จะเห็นได้ชัดเลยว่ามีที่ใส่ด้านบนด้วยนั่นเองนะครับ ก็แน่นอนอยู่แล้วว่ามันเป็นการกันการ์ดเขยื้อนนั่นแหละ เดี๋ยวตอนเรารีวิวการ์ดทุกใบเสร็จนะครับ เดี๋ยวเรามาใส่การ์ดลงแฟ้มกันอีกทีนะครับ แต่บอกตามตรงเลยว่าตอนสัมผัสมันนะครับ ค่อนข้างบางกว่าไส้แฟ้มของยี่ห้ออื่นพอสมควรเลยนะครับ และแน่นอนครับว่าเนี่ยด้านบนก็จะมีเขียนนะครับ number complete five piece of memories นั่นเองครับ เดี๋ยวขออนุญาตย้ายไปตรงพื้นที่ฟ้าๆแล้วกันนะครับ จะได้เห็นชัดๆนะครับ นี่ครับ มันจะเขียนไว้เลยครับ number complete five piece of memories แล้วก็กุญแจแห่งจักรพรรดินั่นเองนะครับ พูดตามตรงเลยนะว่าเห็นอย่างนี้เนี่ยค่อนข้างเรียกได้ว่าคุ้มระดับหนึ่งนะครับสำหรับตัวผมเองที่ซื้อมาด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเองเนี่ยบอกได้เลยว่าคุ้มค่ามากๆนะครับสำหรับเจ้า number complete five piece of memories นั่นเองนะครับ ก็อันนี้ก็คือของทั้งหมดข้างใน number complete five piece of memories คร่าวๆนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าเสียเวลาเลยครับ เรามาดูการ์ด Exclusive ของมันจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ใบที่แถมมาในตัว number complete file กันเลยแล้วกันนะครับอ่าเอาล่ะนะครับ ก็ปรับมุมกล้องเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เป็นมุมกล้องที่ท่านผู้ชมคุ้นชินกันนั่นเองครับ ก็คือกล้องเล็กๆตรงนี้กับ หน้าอันหล่อเหลาของผมนั่นเองนะครับ ก็แน่นอนแหละครับว่าชุดชุดนี้นะครับเป็น Ultra Rare หมดเลยอย่างที่ผมได้บอกไป แล้วก็มี Ultra Rare Red Version สิบหก ใบกับ Ultra Rare Blue Version อีก สาม ใบนั่นเองนะครับ ซึ่งเรียกได้ว่าก็แสดงถึงความพรีเมียมของชุดชุดนี้ได้ดีเหมือนกันนะครับ ที่การ์ดทุกใบเป็น Ultra Rare ทั้งหมดนะครับ ซึ่งจะมาให้ทั้งหมด สาม ชุดนะครับ แยกเป็น สาม ชุดเลย แต่ก่อนอื่นนะครับ เราจะมาแกะที่ชุดแรกที่ตัวหน้าปกเป็นเจ้านี่เลยครับ Chaos Numbers หนึ่งพัน นะครับ Numeronius นั่นเองนะครับ ตรงนี้จะมีตัวแกะนั่นเองครับ เดี๋ยวเราแกะกันเลยแล้วกันนะครับ มาครับ นี่นะครับ Ultra Rare Red Version ใบแรกที่ผมได้ครอบครองนะครับ แถมยังเป็น promo พิเศษของ Number Complete Five Piece of Memories อีกอย่าง เจ้า Chaos Numbers หนึ่งพัน Numeronius นั่นเองนะครับ ซึ่งวัตถุดิบในการอัญเชิญของ Chaos Numbers หนึ่งพัน Numeronius นะครับ ก็คือ Monster ที่มี Level สิบสองจำนวน ห้า ใบนั่นเองนะครับ ซึ่งเอฟเฟกต์แรกของมันนะครับก็คือ turn ละครั้งใน turn ของผู้เล่นใดก็ได้นะครับ ถอดวัตถุดิบ Exceed ของมันออก หนึ่ง ใบนะครับทำลาย monster ใบอื่นที่อยู่บนสนามของผู้เล่นใดก็ได้ หนึ่ง ใบนะกับเอฟเฟกต์ที่ สอง ของมันนะครับก็คือในช่วงจบ Battle Phase นะครับทำลาย monster ใบอื่นที่อยู่บนสนามทั้งหมด หลังจากนั้นนะครับสามารถอัญเชิญแบบพิเศษ monster จากในสุสานของฝ่ายตรงข้ามหนึ่งใบมาบนสนามในสภาพตั้งป้องกันนั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่าเมื่อจบ Battle Phase นะก็ทำลายมอนทั้งหมดทั้งฝ่ายเรากับอีกฝ่ายนะครับแล้วก็อัญเชิญแบบพิเศษ monster อีกฝ่ายจากในสุสานมาแบบป้องกันนั่นเองนะครับกับเอฟเฟกต์ที่สามนะครับคือเมื่อการ์ดใบนี้ที่อยู่บนสนามถูกทำลายนะครับจากเอฟเฟกต์การ์ดของฝ่ายตรงข้ามนะครับในขณะที่การ์ดใบนี้มีวัตถุดิบ Exceed อยู่นะครับและถูกส่งลงสุสานอัญเชิญแบบพิเศษ Chaos Imaginary Numbers หนึ่งพัน Numeronius Numeronia จากใน Extra Deck ของเราหนึ่งใบลงสนามนะครับ เมื่อทำเช่นนี้นะครับการ์ดใบนี้จะเป็นวัตถุดิบ Exceed ของ Monster ที่ถูกอัญเชิญมาด้วยวิธีนี้นั่นเองครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งใบที่ค่อนข้างมีเอฟเฟกต์ให้นึกถึงความเป็น Boss Monster เหมือนกันนะครับสำหรับ Chaos Numbers หนึ่งพัน Numeronius นั่นเองนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ขออนุญาตดมแป๊บหนึ่งนะครับ เพราะว่าไหนๆผมก็ซื้อมาแล้วเนี่ยก็ขอดมหน่อยนะครับท่านผู้ชม
何？
อืม เฮ้ย หอมมาก หอมมาก หอมมากครับ หอมมาก คือแบบเมื่อกี้ผมหลุดเข้าไปในภวังค์เลยครับ หอมจริงๆ ก็นี่แหละครับคือ Chaos Numbers หนึ่งพัน นะครับ เดี๋ยวเรามาดูการ์ดใบที่เหลือกันเลยดีกว่านะครับ ก็ได้แก่ Numbers หนึ่ง นะครับ Numeron Gate นะครับ Number สอง นะครับ Number สาม Number สี่ นั่นเองนะครับ บอกตามตรงเลยว่าพวกการ์ด Numeron อ่ะผมเคยมีมาก่อนนะครับ ซึ่งเป็นรูปแบบ Common และมัน reprint มาในรูปแบบ Ultra Rare เนี่ย บอกตามตรงเลยว่าชอบมากเลยนั่นเองนะครับ แถมอีกอย่างนะครับ คือ Ultra Rare รอบนี้นี่ก็ค่อนข้างสวยมากเลยครับ สังเกตได้จากตัวฟลอยของ Red Version กับฟลอยของธรรมดาเนี่ยรอบนี้นี่ทำออกมาได้สวยงามมากๆเลยครับ ต่อเลยครับ Number ห้า นะครับ ชื่ออะไร Chimera Date ใช่ไหม Number หก เอ่อจำชื่อไม่ได้ Number เจ็ด นะครับ Lucky Strip Number แปด Number เก้า Dyson Spear Number สิบ Illuminite Number สิบเอ็ด Big Eye Number สิบสองจำชื่อไม่ได้ Number สิบสามจำชื่อไม่ได้ครับ Number สิบสี่ Number สิบห้า Gimmick Puppet Number สิบหกจำชื่อไม่ได้ Number สิบเจ็ด Revise Dragon นะครับ เป็น Ultra Rare สวยงามมาก Number สิบแปดจำชื่อไม่ได้ Number สิบเก้าจำชื่อไม่ได้ Number ยี่สิบ อืม มด Number ยี่สิบเอ็ด Number ยี่สิบสองซัมโบ ซอมบี้ น่าจะซอมบี้แหละครับ Number ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ตัว photo ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ไททานิกนะครับ ยี่สิบแปด ผีเสื้อ ยี่สิบเก้า แมว แมวเหมียวเหมียว อันนี้รู้สึกจะเคยเป็น common นะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ และก็ number สามสิบ นะครับ Acid Golem ใช่ไหม Acid Golem น่าจะใช่แหละ number สามสิบเอ็ด นะครับ คู่กับ เล่นคู่กับ number สิบสาม number สามสิบสอง Shark Break number สามสิบสาม Chronomaly number สามสิบสี่ Terrorbyte ซึ่ง Terrorbyte ตัวนี้นะครับ เป็น Terrorbyte ที่ต่าง art จากตัวที่ผมได้ใน Animation Chronicle นะครับ เรียกได้ว่า art นี้ ปลูกตามตรงเลยว่าสวยกว่า art ของ Animation Chronicle นะครับ เนี่ย จริงๆ สวยจริง Number สามสิบห้า แมงมุม Number สามสิบหก Chronomaly อีกใบนะครับ Number สามสิบเจ็ด น่าจะ Shark Shark อีกใบหนึ่ง Number สามสิบแปด มังกรนะ มังกร อะไรสักตัวหนึ่งแหละ ผมจำชื่อไม่ได้แล้ว Number สามสิบเก้า ราชาแห่งความหวั่นโฮปนะครับ Number สี่สิบ Gimmick Puppet Number สี่สิบเอ็ด อืม สวยจริง เห็นว่าใบเนี้ย super rare ของมันแพงมากเลยนะครับ แต่ก็นั่นแหละครับ Number สี่สิบสอง อันนี้ใช่ Phantom Beast เปล่า อันนี้ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันครับ Number สี่สิบสาม อันนี้น่าจะ Gimmick Puppet Number สี่สิบสี่ Pegasus Number สี่สิบห้า จำชื่อไม่ได้ Number สี่สิบหก จำชื่อไม่ได้ครับ Number สี่สิบเจ็ด Shark ครับ และก็ Number สี่สิบแปด นั่นเองนะครับ คือบอกตามตรงแล้วว่าเท่าที่ดู art ส่วนใหญ่ของ Number ก็ค่อนข้างผมค่อนข้างชอบนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างสวยมากๆเลยนั่นเองนะครับ โอ้ย สวยมากครับท่านผู้ชม คือ art มันสวยมากเลยอ่ะ หอมมาก โอเคครับ เรามาดูเอฟเฟกต์ของการ์ด promo พิเศษของเจ้า Chaos Imaginary Number หนึ่งพัน อย่าง Numeronius Numeronia กันก่อนแล้วกันนะครับ ซึ่งวัตถุดิบการอัญเชิญการ์ดใบนี้ครับก็คือ Monster Level สิบสาม ห้า ใบนั่นเองนะครับ ซึ่งเอฟเฟกต์แรกของมันนะครับ หลังจากที่การ์ดใบนี้อัญเชิญมาแบบพิเศษด้วยเอฟเฟกต์ของ Chaos Numbers หนึ่งพัน นะครับ Numeronius นะครับ ใน turn ของอีกฝ่ายนะครับ การ์ดใบนี้จะมีพลังโจมตีและพลังป้องกันเป็น หนึ่งแสนนะครับ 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 พลังโจมตี หนึ่งแสนนะครับท่านผู้ชม บอกได้เลยว่าเยอะมากๆเลยนั่นเองนะครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆนะครับ และหลังจากนั้นนะครับ ใน turn ถัดไปนะครับ หลังจากที่การ์ดใบนี้อัญเชิญมาแบบพิเศษสำเร็จนะครับ การ์ดใบนี้จะมีเอฟเฟกต์เพิ่มเติม สอง อย่างนะครับ อย่างแรกนะครับก็คือตราบที่การ์ดใบนี้หงายหน้าอยู่บน Monster Zone ของเรานะครับ monster ของฝ่ายตรงข้ามที่ควบคุมอยู่บนสนามทุกใบ จะต้องโจมตีการ์ดใบนี้ครับ ถ้าสามารถทำได้นะครับ ก็คือต้องบังคับตีแหละ พลังโจมตีหนึ่งแสนไม่พอยังบังคับบอลอีกฝ่ายตีอีก กับเอฟเฟกต์ที่สองนะครับก็คือเมื่อจบ turn อีกฝ่ายนะครับ ถ้าการ์ดใบนี้ไม่ถูกทำลายในการต่อสู้ เราจะเป็นผู้ชนะ duel นี้นะครับ ก็เรียกได้ว่าพลังโจมตี หนึ่งแสนไม่พอยังมีเอฟเฟกต์ auto win อีกนะครับ บังคับอีกฝ่ายตี มี text auto win ถ้ามันยังยืนอยู่ในสนามนั่นเองนะครับเอฟเฟกต์ที่ สอง ของมันนะครับก็คือเมื่อ monster ฝ่ายตรงข้ามทำการโจมตีนะครับถอดวัตถุดิบ Exceed ออกจากการ์ดใบนี้ หนึ่ง ใบนะครับทำให้การโจมตีนั้นไร้ผลนะครับและเมื่อทำเช่นนี้นะครับเราจะได้ life point เพิ่มขึ้นตามค่าพลังโจมตีของ monster ที่โจมตี เรียกได้ว่า Text Auto Win กับ A Text พลัง หนึ่งแสนที่ผมอึ้งอ่ะเจ๋งมาก ๆ เลยครับสำหรับการ promo พิเศษใบนี้ครับ แบบ Ultra Rare Red Version ของเจ้า Chaos Imaginary Numbers หนึ่งพัน Numeronius Numeronia นั่นเองนะครับ เจ๋งจริง ๆ มาเรามาดู Number สี่สิบเก้า ถึงที่เหลือกันเลยแล้วกันนะครับ มาเริ่มเลยครับ ก็นก นก Hummingbird Black Corn ตัวนี้จำชื่อไม่ได้ครับ ปูนะครับ เอ่อ Heart แล้วก็ Leon Heart นะครับ Exceed หนึ่งดาวที่ผมชอบมาก นี้โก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 อะไรสักอย่าง แต่ผมจำไม่ได้ แล้วก็หนู หนูสักตัวหนึ่งมังกรเมฆครับจำชื่อไม่ได้เหมือนกัน อ่าลูกบอลครับ อ่า number ห้าสิบเก้า ตัวนี้ก็เห็นคนเอามาเล่นคู่กับ Astral Kuriboh อยู่นะครับ มาต่อเลย number หกสิบ นะครับ สายซอมบี้นะครับ number หกสิบเอ็ด Volcanosaurus นะครับ number หกสิบสอง นะครับ Galaxy Photon Prime Dragon เออ น่าจะชื่อนี้แหละครับ ผมจำชื่อไม่ได้ number หกสิบสามจำชื่อไม่ได้ number หกสิบสี่ Raccoon ครับ number หกสิบห้า number หกสิบหก ด้วง number หกสิบเจ็ด ยักษ์นะครับ number หกสิบแปดโครโนมาลีอีกแล้วเหรอ อืมโครโนมาลีมาครับ number หกสิบเก้าจำชื่อไม่ได้ number เจ็ดสิบ แมมมุมครับ number เจ็ดสิบเอ็ด มังกร number เจ็ดสิบสอง รู้สึกไอตัวนี้จะเป็นตัวที่แถมมาในหนังสือการ์ตูนนะครับ ก็ดีเหมือนกันที่reprint มาในชุดนี้ ก็เรียกว่าเจ๋งจริงๆครับ number เจ็ดสิบสามจำชื่อไม่ได้ครับ number เจ็ดสิบสี่ คนครับ number เจ็ดสิบห้า เงาอะไรไม่รู้ครับ number เจ็ดสิบหก นางฟ้าครับ number เจ็ดสิบเจ็ด แมมมุมอีกแล้วครับ <laughs> แมมมุม number เจ็ดสิบแปด ครับ อันนี้รู้สึกจะ reprint เป็น Secret Normal มาก่อนนะครับ ก็ reprint มาเป็น Ultra Rare ก็สวยเหมือนกันนะครับ number เจ็ดสิบเก้า บี เค ครับ number แปดสิบ จำชื่อไม่ได้ครับ number แปดสิบเอ็ด นะครับ ไอตัวของ Super Dreadnought Dreadnought Cannon นะครับ number แปดสิบสอง มังกรครับ number แปดสิบสาม Cosmo Queen ครับ number แปดสิบสี่ แมมมุมอีกแล้วครับ number แปดสิบห้า ลูกบาศก์ครับ number แปดสิบหก เอช ซี ครับ number แปดสิบเจ็ด ผู้หญิงสวยๆครับ number แปดสิบแปด นะครับ เป็นสิงโตครับ number แปดสิบเก้า อืมจำชื่อไม่ได้ครับ number เก้าสิบ ครับ ก็จำชื่อไม่ได้เหมือนกัน number เก้าสิบเอ็ดปลาไหลครับ number เก้าสิบสอง Heart Dragon ครับ เห็นตัวนี้น่าจะใส่ใน Dragon Link มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ number เก้าสิบสามจำชื่อไม่ได้ครับ number เก้าสิบสี่ ก็จำชื่อไม่ได้อีก number เก้าสิบห้า นะครับ ก็จำชื่อไม่ได้ครับ แล้วก็ number เก้าสิบหก ซึ่งก็จำชื่อไม่ได้เหมือนกันครับ คือบอกก่อนนะครับที่ผมจำชื่อไม่ได้เนี่ยเพราะว่าส่วนหนึ่งคือผมไม่ได้ดูภาคเซออลนานแล้วด้วยแหละครับ ก็เลยความทรงจำนะครับถดถอยนั่นเองนะครับ ก็เลยจำไม่ค่อยได้นะครับ แต่บอกตามตรงเลยว่าเราไล่ดูถึง number เก้าสิบหก เนี่ยค่อนข้างที่จะเห็นถึงความสวยงามของตัวการ์ดแล้วนั่นเองนะครับ อ่า นี่นะครับ ก็น่าเสียดายเหมือนกันนะครับ ที่การ์ดใบนี้ครับทำมาเป็นระดับ ultra rare ปกตินะครับ แต่บอกตามตรงเลยว่า ก็สวยอยู่นะ แต่ผมอยากให้มันเป็น Ultra Rare Red Version มากกว่าครับ ซึ่งเอฟเฟกของเจ้า Numeron Chaos Ritual นะครับ ก็คือใน turn ที่ Numeron Gate Sonya นะครับที่หงายหน้าอยู่บนสนามนะครับ ถูกทำลายจาก effect monster นะครับ สามารถเลือกการ์ด Numeron Network หนึ่งใบ และ Monster Xyz ที่มีคำว่า Number สี่ ใบในสุสานนะครับ หรือที่อยู่นอกเกมเรานะครับ อัญเชิญแบบพิเศษนะครับ Chaos Numbers หนึ่งพัน นะครับ Numeronius จากใน Extra Deck ของเรา หนึ่ง ใบมาบนสนามเรานะครับ โดย monster ที่ถูกอัญเชิญมาด้วยวิธีนี้จะมีพลังโจมตีกลายเป็น หมื่น และพลังป้องกันจะเป็น พัน นั่นเองนะครับ จากนั้นนะครับนำการ์ดห้าใบที่เลือกข้างต้นนะครับมาเป็นวัตถุดิบ Xyz ของ monster ที่ถูกอัญเชิญมาด้วยวิธีนี้นั่นเองนะครับ และในช่วงที่เหลือของ turn นี้นะครับ เราสามารถอัญเชิญ monster แบบปกติหรือพิเศษได้ได้อีกแค่ หนึ่ง ครั้งเท่านั้นนะครับ เรียกได้ว่าเป็นการ์ดเวทมนต์ที่ทำให้ Numbers พัน นะครับ มีพลังโจมตี หมื่น เลยนั่นเองนะครับ ก็เรียกได้ว่าเก่งมากๆเลยครับ แถมตัว art นี่ก็สวยงามอยู่นะ สวยงามจริงๆครับ เดี๋ยวเรามาดูการ์ดใบที่เหลือกันเลยดีกว่านะครับ ก็ได้แก่ number เก้าสิบเจ็ด นะครับ ที่ผมเห็นคนใส่ใน Dragon Link กันนะครับ number เก้าสิบแปด Hope อีกร่างหนึ่งครับ number เก้าสิบเก้า ก็ Hope แต่น่าจะเป็นมังกรครับ แล้วก็สุดท้ายนะก็คือ Numeron Dragon นั่นเองนะครับ และในตอนนี้ครับเราก็ไล่จนครบ ร้อย numbers แล้วนั่นเองครับ เราได้รับ skill ความทรงจำของ Astral กลับมาแล้วนั่นเองนะครับ ก็เรียกได้ว่าเจ๋งจริง ๆ ครับ เรามาดูในส่วนที่เหลือกันดีกว่านะครับ ก็คือส่วนของ Over หนึ่งร้อย นะครับ ได้แก่ numbers หนึ่งร้อยเอ็ด นะครับ Shark Knight ครับ number หนึ่งร้อยสอง ครับจำชื่อไม่ได้ครับ number หนึ่งร้อยสาม ครับ ก็จำชื่อไม่ได้เหมือนกัน number หนึ่งร้อยสี่ ครับ อืมจำชื่อไม่ได้ครับ number หนึ่งร้อยห้า บี เค number หนึ่งร้อยหก มือยักษ์ และ number หนึ่งร้อยเจ็ด Galaxy Tachyon Dragon อืม น่าจะใช่ครับ ก็เรียกได้ว่า ตัว Over หนึ่งร้อย นะครับทำมาเป็นรูปแบบของ Ultra Rare Red Version เนี่ยสวยมาก ๆ เลยครับ มุมมองผมนะ เรามาดูในส่วนของ Chaos Numbers กันเลยดีกว่านะครับ ก็เริ่มที่ใบแรกเลยครับ Chaos Number หนึ่ง นะครับ Nimeron Gate สัญญานะครับ สวยงามจริง ๆ ครับ แล้วก็ Chaos Number ห้า นะครับ ตัวของ Chimera Doom Dragon Numbers หก นะครับ Chronomaly Numbers เจ็ด จำไม่ได้ครับ Numbers ห้า Gimmick Puppet ครับ แล้วก็ Number สามสิบสอง นะครับ เป็นของ Shark Break ครับ แล้วก็ Number สามสิบเก้า Hope Ray Hope V แล้วก็ Hope อีกใบหนึ่งครับจำชื่อไม่ได้ ก็สุดยอดจริงๆครับ Chaos Number มีให้มาถึง สาม ใบเลยครับ ต่อมา Chaos Number สี่สิบ ครับ Gimmick Puppet อีกใบครับ และ Number สี่สิบสาม อันนี้ผมจำชื่อไม่ได้ครับ Number หกสิบห้า ก็จำชื่อไม่ได้เหมือนกัน แล้วก็ Number หกสิบเก้าจำชื่อไม่ได้ Number เจ็ดสิบสาม จำชื่อไม่ได้ครับ แต่เป็นธาตุน้ำ Number แปดสิบ ก็จำชื่อไม่ได้เอ้ยจำชื่อไม่ได้หลายตัวเหมือนกันเนี่ยแล้วก็ Number Chaos Number แปดสิบแปด ครับ Gimmick Puppet ครับ Chaos Number เก้าสิบสอง Heart Chaos Dragon ครับ Number เก้าสิบหก ครับ ก็สวยสวยอยู่ และหมดแล้วครับ ต่อไปคือ Chaos Number ของ Over หนึ่งร้อย สั้นเองนะครับ ก็เป็น Ultra Rare Red Version ที่สวยงามมากเลยครับ ได้แก่ Shark Dark Knight ครับ ตัวของจำชื่อไม่ได้ แล้วก็เจ้านี่ครับ ร้อยสี่ ร้อยห้า บี เค ร้อยหก มือยักษ์ที่มีแขนเพิ่มเข้ามาครับ แล้วก็ ร้อยเจ็ด ของ Galaxy Tachyon นั่นเองนะครับ สวยจริงๆครับ สวยจริงๆ ต่อจากนี้ครับเป็นการ์ดแถมนะครับ ก็ได้แก่โฮปหนึ่งดาวครับโฮปอีกหนึ่งใบครับจำชื่อไม่ได้ แล้วก็โฮป double นะครับ แล้วก็โฮปวันนะครับ แล้วก็สุดท้ายครับก็เป็น Shining Number ของ Hope Lightning และสุดท้ายจริงๆ ก็คือของ Utopic Zexal นั่นเองครับ ซึ่งเป็นการ์ดที่อีกหนึ่งใบที่เก่งมากๆ และก็ยังโดนแบนอยู่นั่นเองครับ ก็ปัจจุบันโดนแบนมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ต่อมานะครับก็เป็น Ultra Rare Blue Version นะครับ ก็เริ่มที่ใบแรกนะครับก็คือ Future Numbers ใบนี้นะครับ บอกตามตรงว่าสวยมาก สวยมากเลย อืมโอ้หอม หอมจริง แล้วก็ Future Numbers อีกหนึ่งใบนะครับ และก็สุดท้ายก็คือ Future Numbers ใบนี้นะครับ ก็เป็นโฮปอีกหนึ่งใบเหมือนกัน เนี่ยให้ท่านผู้ชมได้ชมความสวยงามของ Ultra Rare Blue Version นะครับ เห็นได้ชัดเลยว่าตัวชื่อที่เขียนเป็นสีฟ้านะครับ ค่อนข้างที่จะชัดเจนครับ เรียกได้ว่าเจ๋งจริง ๆ เลยนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็น promo นะครับที่เคยแถมมาเมื่อนานแสนนานมาแล้วนะครับ น่าจะตั้งแต่ชุด Tournament Pack นะครับอย่างที่ผมได้บอกไปครับ ก็รอบนี้ก็ Exclusive Reprint มาเป็นรูปแบบของ Ultra Rare นะครับ ก็ได้แก่ Creator of Hope Winning Formula และก็ Creator of Miracle นั่นเองนะครับสามใบนี้นะครับ reprint มาในรูปแบบของ Ultra Rare เนี่ยค่อนข้างที่จะคุ้มสำหรับผมแล้วนั่นเองนะครับที่มัน reprint มานั่นเองนะครับ ก็นั่นแหละครับก็คือ Number Complete File Ultra Rare ทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ใบนั่นเองนะครับ เรียกได้ว่าคุ้มค่าจริงๆที่ได้มันมาครอบครองนั่นเองนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้นะผมจะขอเอาเจ้านี่ใส่ซองและก็ใส่แฟ้มให้ท่านผู้ชมได้รับชมนั่นเองนะครับ หลังจากผ่านไปแล้วเกือบหนึ่งชั่วโมงนะครับหลังจากที่ผม ทำการเรียงการ์ดในแฟ้มอย่างพิถีพิถันนะครับในที่สุดเราก็เรียงเสร็จสักทีนะครับก็เปิดมานะครับก็จะเป็นปกในนะครับและก็นี่เลยครับก็จะเป็นหน้าแรกครับก็เรียงอย่างนี้เลยครับเอาการ์ด promo นะครับเรียงหน้าสุดเลยแล้วก็ number หนึ่งพัน วางไว้ตรงกลางแล้วก็พวก future number วางไว้ข้างล่างนั่นเองนะครับบอกตามตรงเลยว่าตัวไส้แฟ้มเนี่ยค่อนข้างที่จะแน่นหนามากเลยครับ คือปิดอย่างนี้การ์ดไม่ขยื่นด้วยผมลองใส่ดูแล้วครับเรียกได้ว่ามันแน่นมากแน่นจริงๆครับ ก็ นั่นแหละครับผมก็เรียงอย่างที่ผมบอกไปครับผมก็เรียงตามสไตล์พี่โทนี่เลยครับเพราะว่าผมมองว่าการเรียงการ์ดแบบโทนี่สไตล์เนี่ยค่อนข้างที่จะเห็น numbers ทุก numbers ชัดกว่านั่นเองครับก็เลยเรียงอย่างนี้นั่นเองนะครับ แต่พูดตามตรงนะ สำหรับเจ้า numbers complete file ครับ อารมณ์เหมือนกับว่าเราสามารถเอาไปอวดเพื่อนได้เลยครับว่าเฮ้ยนายฉันมี numbers ครบทุกใบเลยนะเว้ยอย่างเงี้ยมันก็อวดได้เหมือนกันนั่นเองนะครับอันนี้คือสิ่งที่ผมชอบใน numbers complete file นั่นเองนะครับ พอหลังจากลองใส่แฟ้มแล้วเนี่ยมันให้ความรู้สึกเหมือนกับเป็นการเดินทางของ ตัวเราเองในการเก็บสะสมพวก numbers ทั้งหมดนั่นเองครับเรียกได้ว่าเป็นอะไรที่เจ๋งมากๆเลยนั่นเองนะครับซึ่งก็จะเห็นได้ชัดนะครับว่า ต่อให้ใส่การ์ดครบหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดใบแล้วนะครับก็จะยังมีหน้าเหลืออยู่ หลายหน้าพอสมควรเลยซึ่งผมคิดว่าผมจะเอาการ์ดที่ผมรู้สึกว่ามีค่าแล้วกันใส่ลงในช่องที่เหลือในอนาคตนั่นเองนะครับ โอเคนะครับสำหรับเจ้า Number Complete File Piece of Memories นะครับ ก็เรียกได้ว่าผมคงให้มันอยู่ที่เจ็ดเต็มสิบแล้วกันนะครับซึ่งแน่นอนนะครับว่าเจ้า Numbers Complete File นะครับนอกจากจะเล่นเกี่ยวกับความ nostalgia ในการสะสม Numbers ครบทุกใบแล้วเนี่ย การที่เจ้าตัว Numbers Complete File นะครับให้การ์ดทุกใบมาในระดับ Ultra Rare ด้วยแล้วเนี่ยผมมองว่าเป็นอะไรที่เจ๋งไม่น้อยเลยนั่นเองนะครับสำหรับเจ้าของชุดชุดนี้นั่นเองนะครับถึงแม้ว่าราคามันจะค่อนข้างสูงสักหน่อยครับสำหรับคนที่มีงบที่ค่อนข้างจำกัดนะครับแต่บอกได้เลยว่า Numbers Complete File ก็เป็นอีก สินค้าอีกหนึ่งชิ้นที่น่าสะสมไม่น้อยเลยนั่นเองนะครับ ซึ่งก็แน่นอนแหละครับว่าสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปกันต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย